สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
สถิติเป็นไงบ้างคะพี่เบส
วันนี้ดีครับชั่วโมง32ครับผม
โอ้โห แตกไหม
ไม่แตกครับผมสัมภาษณ์หน่อยสัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์หน่อยค่ะ
ชื่ออะไรครับ
ชื่ออะไร
โจ้ครับชื่อโจ้ครับ
วันนี้สถิติเป็นยังไงบ้างคะ
วันนี้สถิติคือต้องบอกว่าซ้อมน้อยของแท้
ของแท้
ของแท้
แข่งเลยวันเดียวเลย
ของแท้นี่เท่าไหร่คะ
ชั่วโมง24ครับ อันนี้คือ หมดแล้วหมดอีก
หมดแล้วหมดอีก
พอดีเจอนะพี่เบสเรามีแรงเข้ามาทันที
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะคนสวย วันนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยเวลา
เราก่อน
2 ชั่วโมง 2 นาที2 ชั่วโมง2 นาทีแล้วอะไรในมือคะ
ไม่นานนะคะลูกค้าเรียนเชิญที่
โหลดค่ะ โหลดเลยนะ สนามเป็นยังไงบ้างคะ
อากาศดีมากวันนี้พี่เบล
ถ้าเทียบกับที่ Scenic จันทร์
ที่นี่ดีกว่านะ
ที่นี่ดีกว่าที่นี่สนุกกว่าเนาะ ชอบลม
เย็นดีค่ะ
ปีหน้ามาอีกไหม
มาอีก
โอเค ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เป็นไงบ้างคะพี่ดา
สนุกสนุก
สนุกสถิติเท่าไหร่คะ
14435 144
ที่หนึ่งรุ่นอายุใช่ไหม สุดยอด
รุ่นอายุเหมือนกัน
อ๋อทำสถิติเท่าไหร่คะสถิติ
140ค่ะ
140ชื่อพี่อะไรคะ
คุณหน่อยค่ะแซนตี้
แซนตี้ เก่งอ่ะ
ลาเว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะได้ตุ๊กตาสองตัวเลย
ครับ วิ่งยังไงให้ได้ตุ๊กตาสองตัวเอ่ย
ได้สองตัวแน่
<laughs> วันนี้
วันนี้ค่ะ
ครับวันนี้ เวลาเป็นไงบ้างครับ
วันนี้เวลาโอเคเลย
ครับ
1:52.25
ครับผมดีกว่าปีที่แล้วหรือเปล่าเอ่ย
ดีกว่าปีที่แล้วค่ะ
ครับผมยินดีด้วยขนาด
ไม่แตกนะ
ขนาดซ้อมน้อยนะ ขนาดซ้อมน้อย ว่าแต่ งานหน้าไปไหนต่อครับ
งานหน้าไปไหนต่อไปไหนต่อ
ลืมใช่ไหม ลืม
ลืมเยอะจนลืมค่ะ
ครับผมวันนี้อากาศเป็นไงบ้างครับ
อากาศดีมาก
มีลมไหมเอ่ย
ลมไม่ค่อยมี
ลมไม่มีอากาศดี
มาแนะนำให้ถึง2จุด
ได้ตุ๊กตาสามตัว
สองคนได้3ตัว สวัสดีครับ
ไปเถอะกุญแจรถรอไปเถอะ
สวัสดีครับพี่โย จากทีมไหนครับ
จากทีม รันเวย์ครับ
ลาดเวย์
ไม่ใช่ดราม่า
วันนี้เวลาเป็นไงบ้างครับ
ชั่วโมงครึ่งครับ
อ๋อครับผมอันนี้วิ่งตามตารางใช่ไหมครับ
ตารางโค้ชสั่งให้วิ่งชั่วโมงครึ่งห้ามวิ่งเกิน
ครับผมว่าเดี๋ยวผมต้องไปเรียนโค้ชบ้างแล้ว ขอหารค่าโค้ชด้วย
ติดต่อโค้ชให้ครับ
ครับผมยินดีด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
งานหน้าไปไหนต่อครับ
งานหน้า ไหนอ่ะการหน้าเดี๋ยว มีหลวงปู่
หลวงปู่ทิม
ทิม
ครับเดี๋ยวไปเจอกันอีก
บางแสน
ครับ
ครับผม
เดี๋ยวผมจะไปตามสมัครจนกว่าจะชนะ ครับผมขอบคุณครับ
จ๊เอ๋ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรคะ ชื่อน้องเกมมาจากไหนคะ
จากระยองนะคะ
จากระยองวันนี้น้องเกมจบสถิติเท่าไหร่คะ
1 ชั่วโมง 50 นาที ประมาณ 48 วิค่ะ
แล้ว New PB ไหมคะ อ๋อดีใจด้วยค่ะ แล้วสนามต่อไปไปไหนคะ
สนามต่อไป
ไม่รู้ใช่ไหม <laughs> คิดไม่ออก
วัดละหาร น่าจะไปวัดละหารไร่นะคะ
อ๋อวัดละหารไร่ไปด้วยค่ะ <laughs> โอเคขอบคุณค่ะ
นี่ของใครเนี่ย
ของพี่เบสสวัสดีค่ะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ตะกุ้งระยอง
ป้ากุ้งวันนี้เป็นไงบ้างคะ
จากดังมากเลย ดังในสนามชัดมาก
แล้ววันนี้ที่สนามเป็นไงบ้างคะป้ากุ้ง
โอเค โอเค
อากาศดีเนาะ
ลมไม่แรง
ลมไม่แรง
ลมไม่แรงแต่เราหมดแรง
แต่เราหมด
<laughs> โอเคขอบคุณมากค่ะ <laughs> ขอบคุณค่ะ สองคนนี้ เป็นยังไงบ้างคะ เป็นไงบ้าง
ไม่ได้ตุ๊กตาเลยค่ะ อดแมวน้องแมวนะอด ที่107
<laughs> แล้วพี่ยอดล่ะคะ
เจ็บขา
เจ็บขา
วิ่งเวลาดีขึ้นฮะ5 นาที
โอ้ยโอเคเลย
จบเวลากันเท่าไหร่บ้างคะ
2 ชั่วโมง 10
2 ชั่วโมง 10
2 ชั่วโมง 12
2 ชั่วโมง 12
เจ็บหัวเข่าแต่กิโล 15 แล้ว แต่ว่าวิ่งประคองประคองมา6กว่าๆมาเรื่อยๆเรื่อยๆก็เมื่อกี้ก็ฉีดยาอะไรไปเรื่อยเพราะว่ามันแค่มาเจ็บเอ็นข้างหน้าไง
เราได้หาหมอไหมคะ
ก็ต้องพักนิดนึงแล้วเดี๋ยวประคบเย็นเอา
แล้ววันนี้อากาศดีไหมคะ
อากาศดีค่ะฝนตกโปรยๆ
โปรยๆเนาะ แล้วก็ทางตรงๆยาวๆเลยเนาะ
ใช่วิ่งไปกลับ 21 โลไปกลับ
ปีหน้ามาอีกไหมคะ
มาค่ะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
สนิทมา